ปนะ ก็ ครั้นเมื่อพระเทวทัตเข้าไปแล้วสู่แผ่นดิน อันว่ามหาชน เป็นผู้ทั้งร่าเริงแล้วทั้งยินดีแล้ว หุตวาเป็น อัญญมัญญังยังกันและกันให้ยกขึ้นแล้ว อุสสาเปตวาให้ยกขึ้นแล้ว ซึ่งธงชัยและธงแผ่นผ้าและต้นกล้วยทั้งหลาย ตั้งไว้แล้ว ซึ่งหม้ออันเต็มแล้วทั้งหลาย วัตวากล่าวแล้วว่า จุด อิติว่าเลขใน ลาภาวตะอันว่าลาภทั้งหลายหนอ โนของเราทั้งหลายอัตถิมีอยู่อิติดังนี้ อนุโคติย่อมเสวยฉะนังซึ่งมหรสพอันใหญ่ขึ้นใหม่ภิกขุ อันว่าภิกษุทั้งหลายกราบทูลแจ้งแล้วซึ่งเนื้อความนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าขึ้นใหม่ภควา อันว่าพระผู้มีพระภาคเจ้า วัตวา <coughs> ตรัสแล้วว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันว่ามหาชนครั้นเมื่อพระเทวทัตตายแล้ว แทรกเข้ามานะลักษณะ ย่อมยินดีในการนี้นั่นเทียวหามิได้ มหาชโนอันว่าชนทั้งหลายครั้นเมื่อเทวทัต มะเตตายแล้ว เทวทัตเตครั้นเมื่อเทวทัตมะเตตายแล้วตุสิเอวะยินดีแล้วนั่นเทียวแม้ในการก่อนอิติดังนี้กเถ <coughs> สิตรัสแล้วซึ่งปิง คะละชาดกนี้ว่าอันว่าพระโพธิสัตว์ตรัสถามแล้ว ว่า <coughs> อันนี้คาถานะครับ อันว่าชนทั้งปวงอันพระเจ้าปิงคละทรงเบียดเบียนแล้ว ครั้นเมื่อพระเจ้าปิงคละนั้นสวรรคตแล้วอันว่าชนทั้งหลายย่อมเสวยซึ่งความเป็นแห่งความอิ่มขึ้นใหม่อันว่าพระเจ้าปิงคละนั้นผู้มีพระเนตร ดำหามิได้ทรงเป็นที่รักของท่านได้เป็นแล้วหรือหนอ <coughs> แน่นายทวารบาลอันว่าท่านย่อมร้องไห้เพราะเหตุไรอิติดังนี้อันว่านายทวารบาลกราบทูลแล้วว่า ปิงคะโลอันว่าพระเจ้าปิงคะละผู้มีพระเนตรดำหามิได้ทรงเป็นที่รักของข้าพระองค์ได้เป็นแล้วนะหามิได้ก็คือไม่เป็นที่รัก <coughs> อาหารอันว่าข้าพระองค์ย่อมกลัวต่อการเสด็จกลับมาปัจจาคมนายะ แห่งพระเจ้าปิงคะละนั้นหิเพราะว่า อันว่าพระเจ้าปิงคะละเสด็จไปแล้วอิโตจากฐานโตจากที่นี้หิเสยะพึงเบียดเบียนซึ่งมัจจุราชพระราชา มัจจุผู้พระราชาอันว่ามัจจุผู้พระราชานั้นผู้อันพระเจ้าปิงคะละเบียดเบียนแล้วพึงนำมาซึ่งพระเจ้าปิงคะละนั้นในที่นี้อีกอิติดังนี้อิติดังนี้ เพื่ออันทรงแสดงรวบสัพพชนัสสะอัปปิเยเปตัตถภาวังซึ่งความที่แห่งมหาชนครั้นเมื่อพระ ราชาพระนามว่าปิงคละผู้ไม่เป็นที่รักของชนทั้งปวงผู้ดุร้ายผู้หยาบคาย นั้นพระนครชื่อว่าพาราณสีสวรรคตและผู้เป็นผู้ยินดีแล้ว ขึ้นใหม่ภิกขุ อันว่าภิกษุทั้งหลายทูลถามแล้ว ซึ่งพระศาสดาอิติว่าภันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอันว่าพระเทวทัตบังเกิดแล้วในที่ไหนในการนี้ดังนี้ ขึ้นใหม่สัตถาว่าพระศาสดาตรัสแล้วว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันว่าเทวทัตบังเกิดแล้วในนรกใหญ่ชื่อว่า อเวจี อเวจิม จิมหานิระเย ในนรกใหญ่ชื่อว่า อเวจีอิติดังนี้ขึ้นใหม่ภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายทูลถามแล้วว่า ภันเตข้าแต่ท่านพระองค์ผู้เจริญข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอันว่าพระเทวทัตเดือดร้อนอยู่ตัปปันโต อิทะในโลกนี้เที่ยวไปแล้วไปแล้วบังเกิดแล้ว ปุณะตัปปะนัฏฐาเนเอวะในที่เป็นที่เดือดร้อนนั่นเทียวอีกจริงหรืออิติดังนี้